I want ecstasy.
สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ด แลกเชล ของ FIFA online 3 นะครับ New Engine การ์ดแลกเชล 50 บาทก็ได้เนี่ยครับ 10 World Cup ต้อนรับ 10 World Cup กับ 06 UCL ไปแลกกันเยอะๆนะครับ มา แลกกันมา EP แรกเปิดล่อนครับ เปิดล่อนปุ๊บ ดีดี ของฟรีไม่ต้องกลัวครับ เปิดเลย one two three four กด ไดนิ่งเอาเวสบวก4ขอ ไอ อะไรวะที่อยู่เรอัลมาดริดลืมเรียงมา อุ้ยเจอราด yes เจอราดครับ ไปดู ราคาก่อน โอ้ยมีขายด้วย หรือเจอราดล้นเซิร์ฟครับ ฤดูกาลนี้ 06 ใครแพงสุดเนี่ย กาก้ามันโหดเจอเขาโอ้โห โหดกันทั้งนั้นแต่ละตัว โอ้โห แต่ละตัวครับดูครับ นี่ตัวนี้อยากได้มาก โหดที่สุดใน3โลก เนี่ยบางคนได้บวก5จะโหดไปไหนอ่ะเนี่ยดูดิบวก5เนี่ย ไม่ได้ครึ่งทีมผมเลยนะบวก5ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมได้ตัวนี้ เจอราด ได้เจอราด นี่เจอราด ได้เจอราดบวก3ได้เจอราดนะครับแล้วก็ตัวนี้ เด็กลิเวอร์พูลมาหมดเลยลิเวอร์พูลเด็กลิเวอร์พูลมา ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย